คาถาขอลาภพระอุปคุตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาอุปคุตโตจะมหาลาโภพุทโธลาภังสัพเพชนาพหูชนาราชาปุริโสอิทธิโยมานังนะโมโจลาเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสเทวกังสัพพมกังมนุสสานังสัพพลาภังภวันตุเมเอหิจิตติจิตตังพันธนังอุปคุโตจะมหาเถโลพุทธสวกะอานุภาเวนะมาละวิชยะนิละพยะเตชะปุณณตาจะเทวตานัมปิมนุสสานันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะพันธนังอธิฐามิปะอายิสุตังอุปัสสอิ